สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้รีวิวไฟฉาย Fenix C7 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่ อาจจะดูนอกสายตานะครับสำหรับบางคน แต่สำหรับคนที่ไม่ต้องการไฟฉายที่มี UI ซับซ้อนอะไรมากมาย รวมถึงราคาก็ไม่ได้สูงจนหูดับซื้อไม่ได้อะไรมากมาย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ Fenix เองในไทยก็นิยม ทั่วโลกก็นิยมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง กังวลอะไรมากมายเรื่องบริการ ตัวนี้ซื้อจากร้าน TUNAMI FAC นะครับ เป็นเพจขายอุปกรณ์ตกปลา ขายไฟฉาย ขายนกแก้วนะครับ ขายหลายอย่างมาก ลองเข้าไปดูใน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description รวมถึงใน pin comment นะครับ กดคลิกเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายผ่านตัวแทนบริษัทนะครับ ก็อยู่ที่ 2,650 บาท จากไทย Power Light นะครับ TUNAMI FAC ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของไทย Power Light ซึ่งเป็น dealer หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของ Fenix Nitecore Jet Beam นะครับ เมื่อก่อนมี Olight แล้วตอนนี้ Olight เขาไม่ทำแล้วนะครับ หน้ากล่องนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ว่าเป็น High Performance Rechargeable Flashlight นะครับ เป็นไฟฉายคุณภาพดีคุณภาพสูงนะครับ มีหน้าตาเป็นหัวโตนิดนึงสวิตช์คอที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี magnetic base คือฐานเป็นแม่เหล็กด้วย มี USB Type-C นะครับ Charging port ที่ตัวอุปกรณ์ แล้วก็ Battery Level Indication คือเป็นตัวบอกสถานะแบตมากต่ำหมดอะไรแบบนี้ที่ตัวไฟฉาย สุดท้ายก็จะเป็นประกัน 5 ปีนะครับ ซ่อมแซมฟรี แสงสูงสุด 3,000 ลูเมน ระยะแสงไกลสุดที่ 470 เมตร แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็น 21700 ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ ตัวนี้ Impact ที่ 1 เมตร ลงน้ำได้ 2 เมตร ค่า Candela 55,200 Candela runtime นานสุดที่ 68 ชั่วโมงระดับ low นะครับ ด้านหลังมีรายละเอียด Parameter บอกไว้ไม่จำเป็นต้องอ่านคู่มือถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ IP68 โอเคนะ 2650 นะครับ ใครถามราคาซื้อที่ไหน TUNAMI FAC นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ไทย Power Light เองเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยขยายเวลาประกันนะครับ บริษัทเนี่ยรับประกันถึง 3 ปีนะ เมื่อก่อนแค่ปีเดียวนะครับ ตอนนี้ประกัน 3 ปีโรงงาน reference ให้อีก 5 ปีนะครับ ในกล่องที่ให้มาจะมีตัวอุปกรณ์พร้อมแบตเตอรี่ติดตั้งมาข้างในแล้วนะครับ นอกจากนี้จะมี USB Type-C นะครับ 1 เส้นให้มาของ Fenix เองเลยนะครับ สายคล้องมือแล้วก็ O-ring spare มาเซตหนึ่งมี 2 เส้นนะครับ มีคู่หนึ่งสายคล้องมือก็ดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น warranty card นะครับ คู่มืออยู่ตรงไหนไม่รู้ในนี้ นี่นะครับ คู่มืออยู่ในกล่อง เป็นแผ่นพับ บอกถึงการทำงาน การใช้งาน แล้วก็ส่วนประกอบว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมาจะเป็นยังไงสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ ก็เป็นไฟฉายขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ คือสำหรับบางคนเนี่ยบอกว่าไม่เห็นใหญ่เลยนะครับ เล็ก แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเต็มมือแหละ เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยอโนไดซ์สีดำ น่าจะเป็น Type 3 แต่ว่าผิวของ Fenix เองส่วนมากจะไม่ค่อยทำด้านๆนะครับ จะทำดำๆมันๆ ซึ่งจะก็ดูพรีเมียมดีแหละ ด้านหน้านะครับเป็นอลูมิเนียม bezel กระจกเป็นแก้ว Temper Glass เคลือบ Anti Reflect Coat ค่อนข้างใสเลย Reflector ข้างในเป็น Smooth Reflector ซึ่งก็น่าจะให้แสงที่มี Hotspot ที่เข้มแคบ แล้วก็ spill ที่พอใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่ไฟฉายสายบานสักเท่าไหร่ LED ที่มีตัวนี้นะครับ เป็น Luminous SST70 LED นะครับ ไม่ได้ใช้ Cree แล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็น LED ที่ทัดเทียบกันกับ ถ้าเป็น Cree ก็เป็น XHP 50 มั้งนะครับ น่าจะเป็นคลาสนั้นนะครับ 50.2 อะไรแบบนี้ ฐาน LED ข้างในเป็นสีขาวนะครับ ก็น่าจะให้แสงทั้งพุ่งพลังแล้วก็ spill หนาด้วย ส่วนหัว bezel ก็เรียบๆเกลี้ยงๆเลย บริเวณคอไฟฉายจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็นปุ่มยางสีเทา เป็นสัญลักษณ์เหมือนปีกหรือว่าเป็นเปลวไฟนะครับอยู่ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเดียวในตัวไฟฉายที่ใช้งานเปิดปิดและปรับโหมดทั้งหมดนะครับ ชื่อรุ่น Fenix C7 นะครับ C7 ด้านหลังจะมี USB-C port นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแผ่นยางปิดเอาไว้ เราจะใช้งานก็ต้องยกงัดออกมาแบบนี้นะครับ มันจะดูไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะ ตรงนี้ครับในช่องเขาทำทรีทเมนต์มาด้วยนะครับ ก็คือจะป้องกันของเหลวแล้วก็น้ำแล้วก็ฝุ่นละอองได้ประมาณหนึ่ง ถ้าลงน้ำโดยที่ฝานี้ปิดไม่สนิทหรือว่าขาดหายไปเนี่ยยังคงใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลาจะชาร์จใหม่เนี่ยต้องทำให้มันแห้งก่อนนะ แต่หมายถึงว่าน้ำเข้าแล้วไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือทำทรีทเมนต์ใน port มา ซึ่งก็ดี จริงๆผมไม่ค่อยเป็นแฟนไอ้ไฟฉายที่มี USB แบบนี้นะครับ ชอบเป็น magnetic charge ไม่ก็ถอดแบตออกมาชาร์จหรือชาร์จที่แบต ไม่ก็เป็นแบบการปิด port แบบที่มันเป็นใช้เกลียวปิดนะครับ น่าจะยังโอเคกว่า เพราะว่าบางทีเราใช้งานดึงเข้าดึงออกจากกระเป๋าเนี่ยมันไปเบียดโดนเนาะ ส่วนลายกันเลื่อนที่ body นะครับ ก็เป็นลายที่ Fenix ก็ดีไซน์มาประมาณปี 2 ปีแล้วแหละ ตั้งแต่ปี 2019 ปลายปีนะครับ ใช้เป็นแนวขีดทะแยงขวางแบบนี้แทนนะ ไม่ได้ใช้ knurling เป็น diamond เฉยๆแล้วนะครับ แต่ก็ทำให้ไฟฉายดูล้นๆเรียบๆเหมือนกันนะครับ คลิปยังอุตส่าห์จะมีให้อีกนะครับ เพราะเป็นไฟฉายตัวใหญ่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นไฟฉายกึ่งๆ compact searchlight นะ เพราะแสงไประดับ 3,000 แล้ว แล้วก็ตัวไม่ได้เล็กมากด้วยนะครับ คือเป็นไฟฉายถือใช้งานในแคมป์ในค่ายในบ้านอะไรเงี้ยได้ในสวนนี้นะครับ แล้วก็ท้ายจะเป็น base แบบนี้นะครับ มีรูล้อ lanyard อยู่ฝั่งนี้ 2 รูนะครับ แค่นั้นเลย ไม่มีซองมาให้ก็ต้องพกด้วยคลิปไม่ก็ต้องใส่กระเป๋าเอาเองนะครับ แล้วก็คลิปเองก็สามารถจะเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือว่าดึงออกได้ถ้าไม่ใช้งานเป็น one way ตรงท้ายตรงนี้จะมีการคล้องนะครับ เป็นคำเตือนบอกว่าให้เอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อน เดี๋ยวเราจะลองเอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ ซึ่งก็ต้องหมุนทางฝาท้ายออกแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบตัวแผ่น isolation หรือแผ่นรองแบตเตอรี่ที่เป็นพลาสติกหรือเป็นกระดาษออกก่อนนะครับ ท้ายมีสปริงสีทองขนาดใหญ่ แล้วก็มีแม่เหล็กค่อนข้างแรงแหละ แต่ผมว่าโอไลท์แรงกว่า ก็แรงไหมก็แรงนะครับ ความจุแบต 5,000 มิลลิแอมขนาด 21700 3.6 โวลต์ หัวนูนมีวงจรนะครับ ใช้งานก็คือใส่ขั้วบวก positive ไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เกลียวเป็นเกลียว square มี O-ring ติดตั้งมาแล้ว 1 นะครับ ใช้งานก็หมุนฝากลับเข้าไปลักษณะนี้ แค่นี้นะครับ simple มาก ใส่แบตเตอรี่พร้อมใช้ เดี๋ยวมาดู UI กันนะครับ สำหรับ UI User Interface หรือการกดใช้งานไฟฉายตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ไฟฉายเป็นสวิตช์ข้าง กด tap 1ครั้งนะครับ ไฟ indicator แบตเตอรี่จะขึ้นเตือนขึ้นมา อันนี้กระพริบ 3 ครั้ง เป็นสีเขียว แบตเตอรี่มีอยู่เยอะนะครับ การ lockout ไม่ได้ล็อกอยู่ ตัวนี้มี mechanic lock ไหม ลองคลายฝานิดนึงแล้วลองกดดูนะครับ ไม่สามารถจะเปิดไฟได้ไม่มีไฟขึ้นที่สวิตช์ขันสุดนะครับ แล้ว tap จะมีไฟสีเขียวขึ้น ก็เป็นการบอกให้เราทราบว่า ตอนนี้แบตเตอรี่บรรจุอยู่ข้างในมีพลังงานอยู่ไฟฉายพร้อมใช้ แต่การคลิกหนึ่งครั้งไม่ได้เป็นการเปิดไฟนะครับใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ จะเปิดไฟต้องกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 1 วินาที หรือว่าประมาณ 0.5 วินาที แสงจะเริ่มสตาร์ทขึ้นมาที่ last use memory หรือว่าแสงล่าสุดที่เปิดใช้งานนะครับ โดยไฟฉายตัวนี้จะมีแสงให้เลือกใช้ ถ้าเป็นแสงนิ่งปกติจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน แสงพิเศษจะมี strobe กับ SOS นะให้เลือกใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกดใช้งานกันเลย หลังจากที่เราเปิดไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟเปิดมาโหมดล่าสุดที่ใช้งาน สังเกตดูว่าแสงจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีhotspot ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ มี spill พอใช้งานได้ดีเลยนะครับ การกดเปลี่ยนโหมดก็คือต้องกดสวิตช์ข้างค้างไว้นะครับ หลังจากที่เปิดไฟแล้วนะครับ ค้างไว้ แสงก็จะเป็นการเข้า strobe เมื่อเรากดค้างนานเกินไปนะครับ แต่ถ้าเรากดเปิดสวิตช์แล้วนะครับ แล้วเรา tap สวิตช์แต่ละครั้งนะครับหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเพิ่มความสว่างสูงสุด เราจะวนกลับมาที่ระดับต่ำนะครับ ซึ่งระดับนี้นะครับ Eco เนี่ยเขาบอก 30 ลูเมนนะครับ ก็ถามว่าทำไมเขาทำ Eco 30 เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ไฟฉายแบบที่ใช้แสงเบาสัสๆอะไรแบบนี้ มันเป็นไฟฉายแบบในแคมป์เป็น searchlight นะครับ เพราะฉะนั้น 30 ลูเมนเนี่ย 68 ชั่วโมงเนี่ยนานแล้วนะครับ ก็เพียงพอการใช้งานแล้ว tap สวิตช์อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเพิ่มระดับแสงขึ้นไปอีกที่ 100 ลูเมนส์นะครับ ที่ 29 ชั่วโมง ระดับ low นะครับ ขึ้นไปอีกเป็น 400 ลูเมนระดับ medium 7 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ไม่มี dropdown ด้วยนะ เปิดลากได้เลย High 1,400 ลูเมน2ชั่วโมงนะครับ ไม่แน่ใจมี dropdown ไหมเขาไม่ได้บอกไว้ แล้วก็สุดท้าย 3,000 ลูเมนที่ 1 ชั่วโมง อันนี้มี dropdown แน่นอนนะครับ เพราะว่าแสงมันน่าจะร้อนระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ก็มี 5 ระดับแบบนี้นะครับ ส่วน strobe เนี่ยไฟเปิดอยู่ระดับอะไรก็ได้นะครับ กดสวิตช์ค้าง ไฟมันจะดับแล้วมันจะเข้า strobe นะครับ ก็จะเป็น strobe เฮิร์ตเร็วสลับช้า แสงกระพริบ เวียนหัวมากเลยนะครับ แล้ว tap 1ครั้งนะครับ จะเป็นการเข้า SOS ซึ่ง SOS เนี่ยความสว่างน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ low หรือว่า medium นี่แหละ ไม่แน่ใจว่า 100 หรือว่า 400 ลูเมนนะครับ กระพริบเป็นจังหวะ 1 2 3 เว้น แล้วก็ 1 2 3 ช้าเร็วอะไรแบบเนี้ยของเขานะครับ tap อีกครั้งนึงก็จะกลับมา strobe หรือกดค้างเพื่อปิดไฟนะครับ UI มีแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ กดค้างเพื่อเปิดไฟ ติดแล้วกดคลิกนะครับ แต่ละครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนความสว่างไปจนถึงระดับสูงสุด นะครับแล้ววนกลับมาที่ระดับต่ำสุดอีกนะครับ กดค้างตอนที่ไฟเปิดอยู่เข้า strobe strobe แล้วกด tap ทีนึงเข้า SOS tap อีกทีนึงก็จะเข้า strobe หรือกดค้างเพื่อปิดไฟ แค่นี้ tap หนึ่งครั้งไม่มีอะไรนะครับ ไฟสีแดงคือแบตเตอรี่ low ไฟสีเขียวคือแบตเตอรี่เยอะนะครับ ท้ายเป็นแม่เหล็กดูดแรงมาก นี่คือ Fenix C7 นะครับ C7 ลงน้ำได้ กี่เมตร ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า Impact อ่ะ1เมตรนะครับ เป็น IP68 นะครับ กันน้ำระดับสูงสุดของอุตสาหกรรมเลย น้ำหนักนะครับตัวนี้ 6.07 ออนซ์หรือว่า 172 กรัมนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่ ก่อนหน้านี้จะมี C6 นะครับ ตัวนี้เป็น C6 version 2 ผมใช้ หล่นกระแทกพื้นแล้วนะครับ เรียบร้อย ไฟฉายผมมีรอยทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวที่ไม่ได้แกะ ซึ่ง C6 ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 18650 นะครับ แล้วก็เป็น ท้ายแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่เล็กกว่าแสงเบากว่านะครับ แล้วตัวนี้ก็แสงพุ่งกว่าด้วย ตัวนี้แสง แรงกว่า 3,000 มิล3,000ลูเมนเลยนะครับ ก็แรงนะครับ นี่คือ C series จาก Fenix นะครับ C6 กับ C7 แต่ 6 นี้เป็น 6 version 2 หรือว่า version 3 ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะเวอร์ชัน1 2 อะไรพวกนี้มันจะเป็นไม่แน่เวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ early version เนี่ยจะเป็นขายในอินเดียอย่างเดียว ในไทยเขาไม่เอาเข้ามานะครับ เขาเอาเข้ามาเป็นเวอร์ชันหลังแล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชัน2 หรือ 3 ไม่แน่ใจนะครับ นี่คือ Fenix นะครับ เป็น searching หรือว่าเป็น compact search light นะครับ searching light นะครับ จาก Fenix 2,650 ตัวนี้จำราคาไม่ได้ 2,000 ต้นๆแหละมั้ง ไปดูในรีวิว playlist ชื่อ Fenix ได้เลย หรือเอาชื่อรุ่นไป search ก็ได้นะครับ Fenix C6 กับ C7 ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.